มันถึงวันสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วว่าที่หนูจะแบบว่าไม่มีนามสกุล บี เอ็น เค แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความผูกพันที่ว่ามันเคยทำมาทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะอยู่แม่บอกว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้มาบ่อยๆแล้วเนาะเพราะเราบ้านเราไม่ได้อยู่แถวไหนค่ะมามาตั้งแต่แรกๆเลยอะไรเงี้ยคือแบบแม้แต่แม่อะแม่ก็เหมือนคนอกหัก <laughs> กับหนู
พูดตรงๆฉันก็คงอยากให้เธอนั้นได้อยู่ข้างๆฉันนานๆแต่ที่รู้ก็ได้แค่คิดก็จะให้รั้งยังไง
หนูว่าชอบย้อนกลับไปคิดว่าแบบ มันถึงวันสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วว่าที่หนูจะแบบว่าไม่มีนามสกุล บี เอ็น เค แล้วอะไรเงี้ยตอนเซ็นสัญญาหกปีอะหนูก็ยังรู้สึกอยู่เลยค่ะว่าจะอยู่ถึงเหรอตอนที่เซ็นสัญญาตอนที่ได้ใบเซ็นสัญญามาครั้งแรกอะหกปีมันนานมากเลยนะหนูจะอยู่ถึงไหมอะไรเงี้ยแล้วปรากฏก็ อยู่ได้มาจนถึงหกปี พอทุกคนเลย อันเนี้ยที่บอกว่าอยากให้ทุกคนแบบภูมิใจในตัวเองเยอะๆเลยเพราะว่าทุกคนคือคนที่ทำให้หนูอยู่ ในวงมาถึงหกปีอย่างมีความสุขพอทุกคนเลยค่ะถึงจะมีแบบเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบเสียใจบ้างร้องไห้บ้างแต่หนูก็ไม่เคยเสียดาย ระยะเวลาที่หนูได้อยู่ใน บี เอ็น เค เลย อย่างหลายๆคนเพื่อนหลายๆคนที่พูดไปวันนี้หนูเข้ามาในวง บี เอ็น เค ตอนอายุยี่สิบใช่ไหมคะวัยรุ่นน่ะเนาะ <laughs> ที่แบบว่าผจญภัยกับแสงสีอะไรเงี้ย ได้แล้วนะช่วงอายุยี่สิบอะไรเงี้ยแต่หนูก็เข้ามาในวงช่วงนั้นจนปัจจุบันหนูยี่สิบห้าก็ถือว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่ แล้วที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูก็เลยไม่มีช่วงเวลาในแสงสีเหมือนกับเพื่อนๆเพราะว่าหนูก็ยังติดต่อกับเพื่อนๆหนูอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะมีแบบมีโน่นมีนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่เคยรู้สึกเสียดายเลยนะที่ได้เข้ามาอยู่ใน บี เอ็น เค หนูทุกคนก็รู้นะว่าหนูยังเรียนไม่จบ แต่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะใกล้จบแล้ว <laughs> เราไปงานเราไปเป็นร้านยาหนูได้เลยหนูสัญญาแต่ว่าทุกคนก็ยังรู้ว่าหนูเรียนไม่จบบางครั้งที่อายุหนูควรจะเรียนจบแล้วใช่ไหมคะหนูถึงบอกว่าหนูอะ ให้ บี เอ็น เค มาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดเลยคือถ้ามีงาน บี เอ็น เค อะ หนูยอมสละทุกอย่าง แล้วลงให้กับ บี เอ็น เค ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันเลยมันไม่ได้ความรู้สึกเสียดายแต่ว่าที่มันมีน้ำตาเพราะว่ามันเป็นความผูกพันมากกว่า มันเป็นความผูกพันที่ว่ามันเคยทำมาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ๆมันก็อ่ะเราหมดหน้าที่ในเส้นทางตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความผูกพันกับงานผูกพันกับ member แล้วก็ผูกพันกับทุกคนไม่ได้อยากห่างทุกคนไปไม่ได้อยากห่าง member หรือว่าไม่ได้อยากห่างพี่ๆคุณครู ไปอะไรเงี้ยเออ มันเป็นแบบนั้น <laughs> <laughs> เออแต่ว่าพอมัน สิ้นสุดในเส้นทางตรงนี้แล้ว มันก็จำเป็นต้องไป ก็จะรู้สึกตอนแรกแรกๆที่แบบ drop เรียนแรกๆหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกกลัวแล้วกังวลกับคำถามอะไรแบบนี้มากว่า เมื่อไหร่จะเรียนจบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอปัจจุบันหนูก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่หนูตัดสินใจว่าหนู drop เรียนแล้วมาทุ่มให้กับ บี เอ็น เค ก่อน หนูไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยนะ ปัจจุบันก็ไม่เคยรู้สึกถึงหนูจะยังเรียนไม่จบ แต่หนูก็รู้สึกว่าหนู happy ที่หนูเลือกทางนี้ แล้วหนูก็มีความสุขกับสิ่งที่หนูทำมากๆเลย ที่หนูได้มีโอกาสทุ่มให้กับ สิ่งที่หนูรักณช่วงเวลาหนึ่งในเวลา หกปีที่ผ่านมาที่หนูเต็มที่กับเส้นทางเส้นนี้ แล้วหนูอะล่าสุดหนูไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะ วัน วันคอนเสิร์ตอะหนูอะก็นัดกับเพื่อนไว้ก็คือมีพ่อกับแม่ แล้วก็มีเพื่อนหนูเป็นเพื่อนสนิทของหนูเลย ก็มาแบบซื้อลูกโป่งมา <laughs> ให้หนูแล้วก็มีช่อดอกไม้มาให้หนูแล้วก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน ก็แบบว่ามีฟงมีแฟน <laughs> ไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังดูเลยรู้สึกว่าหนูยังดูเป็นเด็ก ยังดูเป็นเด็กน้อยอยู่เลย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบวิเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้รู้สึก ว่า มันขาด ความรักเลย เพราะว่าได้ความรักจากทุกคนมาเยอะมากเลย <laughs> แม่หนูถามมีคนมาจีบปะหนูว่าไม่มีแม่แม่บอกจริงเหรอไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ ไม่มี <laughs> หนูว่ามีแฟนเยอะกว่าเพื่อนเลย <laughs> หนูว่าก็เรียกเขาไปทั่วแหละ แฟนหนูก็เล่นไปทั่ว อยู่แม่บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็จะไม่ได้มาบ่อยๆแล้วเนาะเพราะเราบ้านเราไม่ได้อยู่แถวไหนค่ะก็เดี๋ยวก็จะไม่ได้มาบ่อยๆแล้วนะ ขอบคุณนะที่แบบอะไรวะ มามาตั้งแต่แรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแม้แต่แม่อะแม่ก็เหมือนคนอกหัก <laughs> กับหนูพรุ่งแม่ตอนกินข้าวอยู่แม่บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่พรุ่งนี้จะไม่มีนามสกุล บี เอ็น เค แล้วนะ จะเป็นเนยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าไม่ใช่แค่หนูแต่ว่ารู้สึกพ่อกับแม่ก็ก็น่าจะผูกพันกับ บี เอ็น เค มากๆเหมือนกันเพราะเขาก็แบบไปรับไปส่งหนูมาตลอดหกปี คือแบบมีงานก็ต้องคอยไปส่งที่หอคอยไปส่งขึ้นรถตู้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครอบครัวเราผูกพันกับ บี เอ็น เค มากๆเลย เนยบุก Twitter เลยแล้วหนูไม่หนูว่าหนูจะไม่เล่น Twitter มีไว้แค่ส่องอะแต่ว่าหนูว่าหนูจะไม่เล่น Twitter แต่ว่าอาจจะ ไม่รู้วันนี้ยังไม่ได้รับปากนะว่าจะไม่เล่นแน่ๆหรือเล่นแน่ๆ
พูดตรงๆฉันก็คงอยากให้เธอนั้นได้อยู่ข้างข้างฉันนานๆแต่ที่รู้ก็ได้แค่คิดก็จะให้รั้งยังไง